สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคอนสตรักชั่นนะครับ วันนี้ก็ตรงกับเดือนเมษายน เดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ เทศบาลตำบลสนม นะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เป็นที่ดินเนื้อที่ 97 ตารางวา นะครับอยู่ตรงนี้เลยครับ 97 ตารางวาพร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง อยู่ติดกับถนนลาดยางเนี่ยฮะ ถนนลาดยางแล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่หน้าโรงเรียน วัดบึงบ้านสนมเนี่ยครับ ราคาขาย นะครับยกแปลง 97 ตารางวาขาย 900,000 บาท 900,000 บาท โอ้ราคาเนี่ยถือว่าเหมาะสมนะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของ นะครับเทศบาลตำบลสนม อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินนี่หน้ากว้างสวยงาม นะครับเหมาะที่จะสร้างบ้านเพื่อเป็นที่พักอาศัย นะครับอยู่ในชุมชนนะครับชัดเจน แล้วก็อยู่หน้าโรงเรียนด้วยครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ที่ดินหน้ากว้าง ถ้าจะสร้างบ้านนี่ก็โอ้โหถือว่า ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือจะมาสร้างเป็นตึกแถวนี่ก็ได้เหมือนกัน นะครับถ้าตึกแถวนี่ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ3คูหา นะครับ อยู่ในเขตเทศบาล นะครับ ราคานี้เนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าที่ดินในเวิร์กนี้นะโซนนี้นะครับเขาจะขายถ้าเนื้อที่ประมาณนี้เนี่ย นะครับจะอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านนะครับยกแปลงนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยขายแค่ 900,000 บาท ราคายังต่อรองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ใน พื้นที่ของเทศบาลตำบลสนม หรือว่า นะครับเขตของอำเภอสนมนะครับในเขตเทศบาลนะครับตรงนี้ครับรับรองว่า นะครับมาสร้างบ้านแล้วนี่โอ้โหทิวทัศน์ด้านหน้านี่น่าสนใจครับ เป็นโรงเรียนครับโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับ สบายตามีลูกมีหลานก็ไม่ต้องไปเรียนไกลนะครับเนี่ยตรงนี้เลยครับ อยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับ เนื้อที่ 97 ตารางวา ขายยกแปลง 900,000 บาท 900,000 บาท โอ้มาก่อนได้ก่อนครับ <laughs> โอ้ถือว่าเป็นทำเลทองก็ว่าได้ตรงนี้นะครับ จะเปิดร้านขายของนี่ก็ใช่ นะครับ หรือจะทำเป็นบ้าน หรือจะทำเป็นอาคารพาณิชย์นะก็ใช่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมาครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ID ไลน์ก็ 085-4900184 วันนี้ขอบคุณนะครับเจ้าของที่ดิน นะครับที่ใจดีใจดีนะติดต่อให้ผมครับณัฐพลได้มีโอกาส นะครับมาทำการรีวิวแล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ